ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้แม่ตั๊กกรกนกได้ออกมาฟาดเดือดพี่สาวคนสนิทโกงเงิน ยี่สิบสอง ล้าน ทำสี่ครอบครัวหมดตัว ตกนรกทั้งเป็น เห็นแก่สัมพันธ์ เจ็ด ปีเลยยอมเงียบ แต่ตอนนี้จะไม่ทน ดอกไม่เอาแต่ต้นต้องได้คืน ล่าสุดยังคงเคลื่อนไหวอีก เผยมันบีบหัวใจ นอนไม่หลับ เหลือเวลาแค่ สอง วัน สิ่งที่เรารอคอยมา หนึ่ง ปี สี่ เดือน ก่อนโพสต์รูปยาลั่น ครั้งแรกที่ใช้มันทุกคืน เป็นชื่อที่ชาวเน็ตคุ้นเคยกันอย่างดีสำหรับแม่ตั๊กกรกนกแม่ค้าออนไลน์คนดัง ซึ่งเคยมีคดีเกี่ยวกับการขายทองก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามพบว่าเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แม่ตั๊กกรกนกได้โพสต์เฟซบุ๊กเผยภาพขณะไปศาลพร้อมระบายความในใจถึงบุคคลที่โกงเงินตนกับพวกไป ยี่สิบสอง ล้านบาททำให้ชีวิตพวกตนล้มละลาย ต้องขายทรัพย์สิน ซึ่งตอนนี้พวกตนขอลุกขึ้นมาสู้ หลังอดทนรอมานานถึง สาม ปี โดยระบุว่าสามปีที่ผ่านมาตั๊กไม่เคยออกมาพูด หรือทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงแม้แต่ครั้งเดียว เพราะเราเห็นแก่ความสัมพันธ์ตลอด เก้า ปีที่ดูแลเรามา เลยคิดว่าเงินที่โกงเราไป ยี่สิบสอง ล้าน เขาคงมีความเมตตาที่จะคืนพวกเราบ้าง เพราะแต่ละคนถึงกับต้องขายทรัพย์สิน ชีวิตล้มละลาย จะทำตัวเองให้ตุยจากภาวะซึมเศร้า เพราะหมดตัว ครอบครัวพังจากการที่คุณเอาเงินของพวกเราไป เราอดทนมา สาม ปี วันนี้นัดแรกคุณขอเลื่อน คุณมีสิทธิ์เลื่อน แต่คุณต้องรับผิดชอบเงินทั้งหมดนี้ให้ครบถ้วน ดอกเบี้ยคือสิ่งที่เราไม่ต้องการ เพราะสี่ครอบครัวที่คุณทำร้ายเขา เหมือนตกนรกทั้งเป็นมานานมาก คุณติดตามตั๊กอยู่ คุณรู้ว่าพวกเราใช้ลมหายใจสุดท้ายฮึดขึ้นมาสู้ อีกครั้ง และพวกเราก็จะไม่ยอมเงียบอีกต่อไป ถ้าคุณยังนิ่งนอนใจ และคิดว่าตั๊กใจดี เพราะตั๊กพูดและกอดคุณว่าใจคืนและเราจบกันด้วยดี การใจดีคือการให้โอกาส แล้วคุณเห็นคุณค่าของโอกาสนั้นไหม พร้อมกันนั้นแม่ตั๊กกรกนกยังโพสต์ข้อความอื่นๆ เช่น น้องหนิงป่วยซึมเศร้าฆ่าต่อต่อต่อตัวเองสองครั้ง สามีช่วยทันตอนนี้ยอยขึ้นศาลค่ะ รอบต่อไปเมียหลังและน้องหนิง โดนทุกคน ได้คืนหรือไม่ได้คืนไม่รู้ แต่เจนุชล้มละลาย เพราะโดนไป สิบเอ็ด ล้าน เจ็บหนักสุด เมียหลังขึ้นศาลคิวถัดไปค่ะ อีกไม่นานยอด สามล้านหก จริงๆมีคนอื่นที่จะโดนด้วยอีก สามถึงสี่ คน แต่ตั๊กเอ๊ะ รู้ตัวเสียก่อน เลยโทรไปฉะกับคุณพรี่และลูกน้องคุณพรี่ สมัยก่อนต้องบอกเลยว่าตั๊กเป็นคนแรงจริง ตอนนี้ปลงแล้ว พอรู้ว่ามันทำเราสี่คน กำลังจะถามไปน้องส้มอยุธยา น้องอีกหลายคนเราก็ปรี๊ด เพราะมันเอาชื่อตั๊กไปแอบอ้างทั้งหมด และทุกคนพร้อมเป็นพยาน ดีที่น้องส้มไม่โดนไปอีก สี่ถึงห้า ล้าน เจนุชสาวบางเตย ผู้ที่เจ็บหนักที่สุด สิบเอ็ด ล้านบาท เสียหลักทุกคน เพราะทุกคนหมดตัว ถ้าคุณบางคนมาอ่านคุณมีช่องทางส่วนตัวติดต่อตั๊กเราเคยกอดกันตอนนัดเจรจาต่อหน้าทนายความตั๊กบอกให้คุณทยอยจ่ายทั้งที่คดีของตั๊กฟ้องคุณชนะแล้วผ่านไปหนึ่งเดือนแม้แต่บาทหรือ หนึ่งพัน คุณไม่เคยทักหามาคืนตั๊กเลยคุณอย่าลืมว่าโจทย์คุณอีกสามคนเขาทรมานเสียสุขภาพจิตเสียความสุขในครอบครัวติดหนี้สินเพราะคนเงินมาให้คุณจำนวนหลากหลายพันล้านคุณได้โปรดเห็นใจสงสารพวกเขาคุณมีทรัพย์สินที่ขายได้คุณเป็นถึงเจ้าของกิจการมีบริวารมากมายตั๊กยังยืนยันคำพูดเดิมถ้าคุณคืนเราจบกันด้วยดีและตั๊กไม่เคยโพสต์ถึงคุณเลยครั้งนี้คือครั้งแรกตอนนี้มีแต่คนอยากให้เปิดหน้าคุณแต่ตั๊กไม่ทำเพราะมันผิดกฎหมายและไม่ต้องการประจานคุณขอแค่เงินคืนไม่คิดดอกเบี้ยตลอดสามปีรวมถึงอธิบายว่าเงิน ยี่สิบสอง ล้านบาทนี้คือยอดของ สี่ คนที่โดนโกงไปคนที่เจ็บหนักที่สุดคือ สิบเอ็ด ล้านบาทและทุกคนหมดตัวทั้งนี้จะด่าจะว่าตนรับได้หมดแต่อีกสามคนที่โดนด้วยต่างคิดจบชีวิตมาหมดแล้วและเรื่องการฟ้องนี้เธอเป็นคนดำเนินการช่วยทุกคนขอให้เอาแบบพอดีพอดีพร้อมย้ำว่าในภาพคือทนายความเดี๋ยวด่าไปด่ามาเขาจะไม่โอเคนะคะเราต้องแยกแยะกันก่อน นอกจากนี้แม่ตั๊กกรกนกยังออกมาตอบเม้นชาวเน็ตอีกรัวๆโดยชาวเน็ตได้ถามว่าตำรวจหรือพวกนายใหญ่ใช้ไหมถึงไม่กล้าเอ่ยซึ่งแม่ตั๊กก็ตอบว่าไม่ใช่ค่ะเขาเคยขอตั๊กว่าอย่าทำให้เขาเสียชื่อเสียงเดี๋ยวเขาจะทยอยคืนแต่เขาไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลยทั้งที่เรารอด้วยความหวังว่าจะได้คืนบ้างจริงๆแล้วตั๊กก็ไม่ใช่คนดีแต่เขามีลูกรุ่นคุณเคที่เลยไม่อยากเปิดชื่อเขา และก็มีเมนที่เข้ามาให้กำลังใจว่าสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ได้เงินคืนเร็วๆนะคะ ด้านแม่ตั๊กก็ตอบทันทีว่าความหวังเลือนลางค่ะหนักสุดคือเจนุชสิบเอ็ดล้านบาท เห็นพี่เอกเข้าโรงพยาบาลบ่อยเพราะเครียดเรื่องนี้แม่ตั๊กตอบว่าถูกต้องค่ะตลอดสามปีพวกเราเงียบเจ็บเองรักษาเอง แล้วถ้าจบในศาลเราจะได้คืนไหมคะคุณตั๊กประเด็นนี้แม่ตั๊กตอบว่าทำตามกฎหมายค่ะพี่สงสารเจนุชโดนสิบเอ็ดล้านบาท ซึ่งก็มีคนมาคอมเมนต์ถามต่อว่าแล้วคนคนนั้นชีวิตเขาตอนนี้ดูสุขสบายดีไหมคะแม่ตั๊กงานนี้ทำเอาแม่ตั๊กตอบกลับทันทีว่าเขามาเจรจาและร้องไห้บอกว่าชีวิตลำบากมากเราก็ใจอ่อนสงสารเขาคิดถึงชีวิตตัวเองตอนต่ำสุดเลยให้โอกาสต่ออีกสามสิบวันค่ะ เจนุชทำไมถึงให้ยืมไปขนาดนั้นงงๆอะเรื่องนี้แม่ตั๊กตอบทันทีว่ายกยอกปลอมแปลงแอบอ้างทำเป็นขบวนการค่ะพอจะเดาได้ว่าใครตอนนี้ไม่เห็นหน้าเลยแม่ตั๊กแม่ตั๊กก็ยังคงตอบคอมเมนต์นี้ว่าอย่าไปพาดพิงใครให้เขาฟ้องเอานะคะคนนี้ไม่ใช่ตัวแทนขายไม่เคยอยู่ในเฟรมตั๊กค่ะ สงสารเจนุชแต่กำลังใจเขาดีมากขอให้ชนะคดีนะคะเราต้องเอาคนขี้โกงเข้าคุกถ้าเขาไม่มีปัญญาใช้หนี้เราก็ไปนอนในคุกซะคนพวกนี้แม่ตั๊กตอบว่าเจ๊แกก็เกือบตุยพี่เอกฆ่าตอตอตอเพราะภาวะซึมเศร้าโดนหมดตัว นอกจากนี้มีบางคนเข้ามาถามทิ่มแทงที่ว่าไปโหนกระแส ซึ่งแม่ตั๊กก็ตอบสุภาพว่า คดีอยู่ในศาลชนะไปหนึ่งคดีแล้วค่ะ แต่เราไม่เคยพูด รอยึดทรัพย์ค่ะ เพราะไม่จ่าย ใครอยากรู้จริงๆ เงินเยอะมากๆ แม่ตั๊กตอบว่าบทสรุปจะมีคำตอบค่ะ เลือกที่จะเงียบมาสามปี เชื่อว่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคนมาก อ่านแรกก็งงๆ คือใครคะ แม่ตั๊กก็ยังคงตอบว่า คือคนที่ทำงานร่วมกับเรามาเก้าปี เราไม่สามารถเอ่ยชื่อได้ในตอนนี้ค่ะ ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาขยี้ถามต่อว่า ใครคะแม่ แม่ตั๊กก็ตอบแค่สั้นๆว่า คนที่ไว้ใจร้ายที่สุด และคอมเมนต์ที่ถามว่าไม่ทราบทำไมถึงล้มละลายทุกคน แม่ตั๊กตอบว่า เงินสด เงินอนาคต หมดตัว แถมหนี้สิน ซึ่งแม่ตั๊กก็ยังคงออกมาโพสต์อีกว่า คือเรื่องมันตั้งแต่ปี หกห้า แต่เราเลือกที่จะเงียบ เพราะคิดว่าเขาจะคืน มันไม่ใช่เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นค่ะทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามแรงว่า จะมาพูดทำไมถ้าพูดเป็นในๆแบบนี้ จะบอกมาตรงๆก็ไม่บอก งานนี้แม่ตั๊กก็ควงคอมเมนต์อย่างสุภาพว่า คดีอยู่ในศาลเดี๋ยวเสร็จทุกอย่าง เราจะเปิดทั้งหมดค่ะ รอมาสามปีแล้ว เราเองก็อยากโพสต์เหมือนที่คุณรู้สึกค่ะ พร้อมทั้งแม่ตั๊กก็โพสต์ว่า เหลืออีกแค่สองวันมันบีบหัวใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ในสมองคิดวนไปมา สิ่งที่เรารอคอยมาหนึ่งปีสี่เดือน และยังได้ลงสตอรี่ ซึ่งเป็นภาพยา พร้อมแคปชั่นตัดพ้อว่า ไม่เคยพึ่งยานอนหลับเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ต้องใช้มันทุกคืน มาเกือบหนึ่งเดือน กินยาของโรงพยาบาลประจำตัวเองแล้วเอออ้อง ได้ยาจากป๋าเอกมา ไม่เบลอไม่เพลีย ได้หลับเต็มที่เพื่อลุกมาสู้กับปัญหาต่อ ต่อมาทางเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดได้โพสต์สรุปกรณีดังกล่าว ชี้ว่าบุคคลที่ถูกแม่ตั๊กกรกนกออกมาแอ่นั้นเป็นพี่สาวคนสนิท ที่แม้จะรับแต่ทนไม่ไหวจนต้องดับเครื่องชน ยันเงินต้นต้องได้คืน แบบดอกเบี้ยไม่เอา เพราะตอนนี้ทั้งสี่ครอบครัวเหมือนตกนรกถึงเป็นแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก ขณะที่ทางเจนุชคนสนิทแม่ตั๊กก็ได้ออกมาโพสต์ภาพไปศาลพร้อมแคปชั่นว่า สาม ปีที่รอคอย โดนโกง สิบเอ็ด เอ็ม นุชและที่เอกร้องไห้ทุกวันทุกคืน ทุกวันนี้ทางคุณทำให้นุชต้องขายทรัพย์สินทุกอย่าง เพื่อใช้หนี้และเพื่อความอยู่รอดของครอบครัว นุชเกือบสูญเสียหัวหน้าครอบครัว เพราะคำว่าพลีชีพ ต่อจากนี้อย่าคิดสั้นนะคะ เอกวีรพัฒน์ รู้อยู่แก่ใจว่าคุณตั้งใจโกงเลย อย่าพยายามหาข้อโต้แย้งเลย เพราะเงิน สิบเอ็ด เอ็ม โอนเข้าบัญชีคุณเต็มๆ นุชให้โอกาสคุณมา สาม ปีเต็ม เรื่องนี้จะเงียบก็ต่อเมื่อคืนเงินทั้งหมด และยังได้โพสต์ใต้คอมเมนต์ว่า ขอร้องนะคะ ทุกวันนี้นุชก็เจ็บมามากพอแล้ว อย่าเพิ่งว่านุชนะคะ นุชรู้ว่าทุกคนรักแม่ตั๊ก พออ่านแล้วทุกคนก็คิดว่าทำให้โพสต์นี้ทำให้คนมองแม่ตั๊กไม่ดี งั้นนุชลงแท็กแม่ตั๊กออก ทุกคนจะได้เลิกเข้าใจผิดค่ะ ขอโทษที่โพสต์และแท็กชื่อคนที่โดนโกงร่วมกับเรา นุชทำงานไลฟ์สดตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงคืนทุกวัน จนเส้นเสียงพัง ได้โปรดอย่าเพิ่งว่านุชเลยค่ะ แค่แท็กชื่อแม่ตั๊กแล้วบอกว่า วันนี้ที่เรารอคอยมาถึงแล้ว เพราะพวกเราโดนโกงกันไปรวม ยี่สิบสอง ล้าน ทำให้คนเข้าใจผิด ขอโทษที่แท็ก ขอโทษเอฟของแม่ตั๊กค่ะ ซึ่งแม่ตั๊กก็เข้ามาป้องเจนุชว่า สรุปให้ในเพจตั๊กแล้วค่ะ เจนุชอาจจะใช้คำพูดผิดพลาดประการใด ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ เจนุชพี่เอกมีภาวะซึมเศร้า แต่พี่เอกเป็นหนักกว่าค่ะ เคยฆ่าต่อต่อต่ออยู่ค่ะ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจ รบกวนพี่ๆไปอ่านในโพสต์ตั๊ก ตอนนี้เจนุชกำลังขึ้นศาลอยู่ค่ะ ตั๊กป่วยเลยไม่ได้ไปด้วย รอเจนุชที่บริษัทเย็นนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามล่าสุดก็ยังคงเห็นแม่ตั๊กลุกขึ้นมาไลฟ์สดขายของอยู่ครับ ส่วนจะมีอะไรออกมาอัปเดตอีกไหม ต้องติดตามกันต่อไปครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara และเพจ Facebook Top Dara กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย